พีเค ได้ยินดีเจแมนบอกจัดงานแต่งใบเตย ห้า ล้านยังผ่อนอยู่ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับประเด็นเกี่ยวกับคดี Forex ทรี ดี ซึ่งครอบครัวของดีเจแมนและใบเตยสุธีวันได้มีการเข้าพบเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยาโดยมีการได้รับทราบข้อกล่าวหา แต่ทั้งคู่ก็ได้มีการปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา สุดทาง พีเค เป็นพิธีกรรายการคุยแซบโชว์ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ โดยเผยว่ามีการคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของดีเจแมนและก็ใบเตยแล้ว สภาพจิตใจตอนนี้ทั้งดีเจแมนและใบเตยไม่ได้มีความกังวลอะไรมากมาย พีเค ก็ได้บอกอีกว่าตนเองเคยได้ยินจากปากของดีเจแมนว่าวิธีการใช้ชีวิตเรื่องแต่งงานนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่เขาเลย แล้วได้ยินจากปากของเขาเองเขาเคยบอกว่าในการจัดงานแต่งมีมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทจ่ายไปแล้ว ครั้งหนึ่งแต่หลังจากที่แต่งงานไปแล้วทุกวันนี้ก็ยังคงผ่อนค่างานแต่งอยู่เลย